สวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้ผมจะมารีวิวถึงอาชีพปืนคลาส3นะครับหรือ Dizzy ใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ถ้า <laughs> อ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือประกายแสงนะครับก็ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง orazuwrok008 ด้วยนะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับครับผมมาพูดถึงสกิลปืนคลาส3นะครับผมสกิลแรกที่พูดถึงก็คือ passive นะครับ passive แกน flashlight กระโดดนะครับ cooldown ของกลิ้งหลบเป็น 12 วิ สามารถปล่อยอันดับถูกควบคุมการปล่อยกลิ้งอ่ะจะได้รับจองพลัง 0.3 วิ แล้วก็ค่ากระแสเพิ่ม 10,050 แต้มนะครับเป็นเวลา 1 วินะอันนี้ก็มีนะมากเมื่อพูดง่ายๆคือเมื่อเรากลิ้งอ่ะเราจะวิ่งไวนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ปุ๊บเห็นฮะจะวิ่งไวมากแล้ว cooldown 12 วิเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยน จากปิ้งอะไรจากกลิ้งปกติเป็น กลิ้งที่มี passive นะครับ แล้วก็ตอนเรากลิ้งอ่ะเราจะมีสถานะเป็นอมตะเลยนะเนี่ยเห็นปะร่างอมตะแล้วก็จะวิ่งไวด้วยครับมาพูดถึงสกิลแรกนะครับผมนั่นคือสกิลชาร์จอานุภาพนะครับเป็นสกิลยิงปล่อยลำแสงไปนั่นเองเนี่ยก็จะทำ damage แล้วก็จะได้รับค่าพลังงาน1แต้มนะลักษณะสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ปุ่มนี่ปุ่มแล้วเราก็จะได้แต้มพลังงานมาเห็นปะข้างล่าง แล้วก็สกิลถัดมานั่นคือกรงเลเซอร์นะครับจะสร้าง damage กายภาพต่อเป้าหมายแล้วก็เสริมกรงเลเซอร์ด้วยต่อเนื่อง3วิแล้วก็ภายในสถานะพลังงาน overload จะปล่อยสกิลนี้ได้รับได้รับค่าพลังงาน1แต้มพูดง่ายๆคือมันการปล่อยสกิล combo กับสกิลนี้นี่ปล่อยอันนี้เราปล่อยอันนี้เราก็จะเป็น combo ได้รับค่าพลังงาน1แต้มเอาไปปล่อยกับสกิลนี้นะนี่แล้วก็ลักษณะสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่แบบ combo จริงคือเราต้องกด buff ก่อนนะ กด buff ก่อนที่จะปล่อยโล่ ตอนนี้คืออาจจะมองไม่เห็นนะถ้าเอาจริงๆของกองเลเซอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ เห็นปะเนี่ยบนวงกองเลเซอร์ใหญ่ๆเลยแล้วเมื่อกดคู่ buff อันนี้ มันจะเป็นกองเลเซอร์ เนี่ยแล้วเราก็จะได้รับแต้มพลังงานด้วยต่อมานะเป็นสกิลที่3นั่นคือพลังงาน overload นะครับนี่ได้รับพลังงาน2แต้มทันทีนะแล้วก็เข้าสู่สถานะ overload นะต่อเนื่องไปเวลา8วิเมื่อปล่อยทิ้งระเบิดพลังงานสูงสุดค่าแม่นยำจะเพิ่ม 18,000นะค่า critical ก็จะเพิ่มอีก 12,000นะเป็นการ combo กับสกิลอันนี้นะนี่เห็นไหม สกิลที่5เนี่ยแล้วลักษณะสกิลก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยกด buff ให้กับเราเห็นปะเนี่ยมันก็จะเพิ่มการได้รับแต้มพลังงานแล้วก็เพิ่มการยิงเพิ่ม cri อะไรประมาณนั้นนะคร่าวๆแล้วก็ถัดมานะครับเป็นสกิลระเบียงเลเซอร์นะครับนี่จะยิง trig ไปข้างหน้า1เส้นนะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนี่ยสร้าง damage ต่อเป้าหมายที่เดินผ่านนะ5ตัวนะผมแล้วก็จะ stun 1วิด้วยแล้วก็ถ้า combo กับสกิลพลังงาน overload เนี่ยตอนปล่อยสกิลก็จะได้พลังงาน1แต้มนะเนี่ยอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะ ปุ้มเป็นกรงไปอย่างนี้ไป เนี่ยแล้วพอเรากด skill buff ปุ๊บ ปล่อยกรงเนี่ยเราก็จะได้สถานะพลังงานครบเลย3แต้มนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น skill สุดท้ายของเรานั่นคือทิ้งระเบิดพลังงานสูงครับผมเนี่ย ใช้พลังงาน3แต้มอัญเชิญโดรนทิ้งระเบิด ในพื้นที่ต่อเนื่อง3วิสร้าง damage ต่อเป้าหมายสูงสุด4ตัวและภายใต้สถานะ overload จะอัพขั้นเป็นทิ้งระเบิดสูงสุดเนี่ยรุ่นอัปเกรดทันทีเพราะง่ายๆคือมันเป็น skill combo นั่นแหละที่ผมบอกเลยว่า skill ส่วนใหญ่ของคลาส3เนี่ยเป็นการ combo ซะส่วนใหญ่นะปล่อย skill นู้นเพิ่ม skill นี้เนี่ยปล่อย skill นู้นเพิ่ม skill นี้ทุกครั้งแหละเมื่อเรามีพลังงานครบก็ควรปล่อย skill นี้เลยแต่เราต้องมาดูว่า skill เนี้ยมัน cooldown เท่าไหร่นะลักษณะ skill ก็จะประมาณนี้นะนี่ตอนแรกจะไม่มีพลังงานนะเห็นไหมเมื่อเราต้องเก็บนะเก็บครบ3อันเห็นปะต้องยิงถ้าเราไม่ได้กด buff อะเราจะไม่ได้ค่าพลังงานยกเว้น skill นี้ skill เดียวนะนี่เมื่อครบแล้วก็จะปล่อยประมาณนี้นะตุ้ม ดังนั้นเราจะมา combo กับ skill overload นะ ตุ้ม680ลักษณะก็จะประมาณนี้นะต่อไปเท่าที่ดูมาเนี่ยผมสังเกตนะน่าจะเป็น combo ให้กับใครหลายๆคนได้นะวิธีการเล่นปืนคลาส3นะก็แต่ลักษณะประมาณนี้ผมมาถึงก็กดเล่นเลยกด buff ก่อนเลยกด buff ปุ๊บนี่ปล่อย skill นี้กิ้งหนึ่งทีแล้วก็นี่ปล่อยเลเซอร์แล้วก็เนี่ย ยิงเรื่อยๆเลยปั๊ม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  ค่อยๆเก็บเนี่ยเก็บพลังงานให้ครบ ปล่อย skill ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าพลังงานจะหมดแล้วก็กลิ้งยิงไปกลิ้งยิงไป แล้วกด buff กดปล่อยคือเนี่ย ลักษณะ combo ก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าผมว่าก็เอาไปปรับพลิกแพลงได้แต่เท่าที่ดูมานะอาชีพนี้ถ้าให้ลักษณะการ PVP กับ PVE นะ PVP อันเนี้ยน่าจะได้ประมาณ 4/5 ถ้าชอบนะถ้าชอบแบบว่าต้องกดมือนะแบบว่าต้องกดมืออะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าสายนี้ก็มันค่อนข้างมันเหมือนกันนะในการเล่นมือถ้า auto ก็แนะนำให้เป็นคลาส1เหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้าอยากจะได้ความหลากหลายอยากได้ความมันก็แนะนำคลาส3แล้วกันอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก4 4/5 4/5ส่วน PVE นี่ผมจะให้ประมาณสัก2อย่างน้อยไปไหม2/5เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการ ยิงที่ช้ามากๆแต่ก็ไม่รู้นะมันเป็นบอสเป้าหมายเดียวอ่ะผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเขาเอาปืนคลาส3มาตีบอสอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องรอในอนาคตนะว่ามันจะเหมาะกับ PVE หรือเปล่าแต่ถ้าในปัจจุบันให้ประมาณ2แล้วกัน2/5แล้วกันถ้าในอนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นไปก็ได้นะเพราะว่า skill แต้ม skill อาจจะเยอะขึ้นแต่ณตอนนี้ผมให้ประมาณ2/5แล้วกันของ PVE นะ ครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอาชีพปืนเนี่ยผมไม่ค่อยช่ำมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาจะนิยมเล่นแต่คลาส1อะคลาส3เนี่ยเห็นน้อยมากๆขนาดสุดต่างเขายังไปเล่นคลาส1ปกติเลยครับแต่ถามว่าถ้าอยากเล่นมือมันๆผมก็แนะนำเลยแหละในการ PVP นะ คลาส3ของปืนเนี่ย control โคตรมันเห็นปะกิ้งก็เป็นอมตะหนึ่งทีเหมือนว่าเป็น iframe เอาไว้หลบ skill ได้นะ แล้วก็ในการเลี้ยง combo เห็นปะปล่อยกดปั๊บปล่อย skill นู้น skill นี้แล้วก็เอาโดรนมายิงปุ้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 งแล้วแต่ละ skill ก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ว่าจะเป็น skill stun เนี่ย skill กรงขังเนี่ยแล้ว skill เก็บ buff เนี่ยผมว่าใน PVP ไอ้ skill เนี่ยค่อนข้างป่วนเนี่ยกับ skill เนี่ยนะป่วนมากๆ ถ้าศัตรูโดนนะ ในพวกสงครามเกาะอะไรเงี้ยถ้ามีปืนคลาส3อะคอยอยู่แนวหลังแล้วปล่อย skill เนี้ยไอ้พวกแทงอะไรที่เข้ามาก็จะโดนหยุดบ้างอะไรบ้างนะต้องรอดูนะฮะครับผมถ้าก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอรสุเอด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ